สวัสดีครับพบกับผมครับเบย์บอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ขนย้ายนะครับองค์ปู่นะ <coughs> วันนี้ก็จะเป็นวันย้ายนะฮะ อ่ะนะครับ ลุงพลก็อยู่ทางด้านบนนะครับผม
ลุงท่านไปปีกซ้ายเด้อด้านปีกซ้ายมันสูง
เฮ็ดลุกหน้าลุกหลังเนาะเตรียมได้แล้วก็ยังลุกอยู่
บ่เป็นลุง ได้รู้
ยิ้วเลยยิ้วเลย
นะครับก็ยูทูบเบอร์นะครับก็มาถ่ายกันนะครับ เยอะเลยนะครับผม
รับหัวรับต่อมา
เรายับมามาที่ตรงกลางว่ามีลูก เรากลางอ่ะกดเหมือนกันกับข้างในนะเนาะ
วางลงไปวางลงไปวางม้วนวางลงไป วางลงเลยวางลงเลย เออวางลงกว่ามา ไปหงเศรษฐีก่อน
อ่ะนะครับผม
ที่เราตีไว้เนาะที่เราทำไว้นะคะ ให้มันดูสวยงามตอนที่เรา
อ่ะตอนนี้ยูทูบเบอร์นะครับก็มาถ่ายกันนะครับ เยอะเลยนะครับที่ได้ก็คือมาเกือบทุกช่องนะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศใน FC นะ แดดไม่ต้องร้องนะฮะ แดดร้อนมากนะครับ ว่าไงครับ อ่ะนะครับเราก็มาร่วมกันส่งปู่ปาริจิตกันนะครับ FC นะครับไปที่บ้านจำปาดงนะครับผม อืมโอเคเข้าใจ
และอันโทรศัพท์ อยู่ที่น้องเอ็มไหม
ไม่รู้จะไปถาม
น้อง
นะครับ วันนี้แดดก็แดดแดดนะ <laughs> เดี๋ยวผมถ่ายมุมหลังดีกว่า โอ้วันนี้นะฮะ FC ครับ แดดมากนะฮะ
เอาให้มันตกลง
เอาคัดไว้ตรงกลางนะ เดี๋ยวเราไปคัดเองมา คัดตรงกลาง
เส้นลวดไม่ไปใส่
มัดเชือกใส่ก่อนเลยนะมัดเชือกใส่ก่อนเลย มัดเชือก